เข้ามานี่รู้สึกว่าเย็นๆแล้วก็มีลมพร้อมพี่น้อง พี่น้อง มีเหือพร้อม สบายดีสบายดีท่านผู้ชม เอฟ ซี พังลาวพังไทยมื้อนี้ก็มาเที่ยวอยู่ที่ถ้ำนางแอ่นพี่น้องสิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งแล้วก็ไปชมอยู่ที่ถ้ำนางแอ่นพี่น้องวิวสวยๆงามๆพี่น้อง มันสิเป็นถ้ำแอ่นพี่น้อง หึ
ปีเอามาบ่ไม่เท่า เออมาให้เพิ่นแล้วก็ยื่นเพิ่นเข้าไป
ยังหัวหน้าอยู่พี่
อืม
สิ่ง
สี่คนผู้ผู้หนึ่งยังอยู่บ่อยู่รถผม อืม
แต่ว่าเสียตรงนี้แหล้วครับปากทำเองหรือเปล่า
อ๋อแม่นละนี่แหละ
เสื้อกันหนาวอยู่รถผม
ปากทางเข้าคำคำแอน
อันนี้แหละเข้าเลยมาตามเข้า
อ๋อเป็นวิวสวยๆงามๆพี่น้อง
ไปถ่ายนางก่อนอันนี้อยู่รถผม เอามันคือหาของเห็น
ถ้ำนางแอน ตัวเยอะขึ้นไปมันมีโครงโครงที่เท่านี้ มันไม่ตรงตัว
เป็นวิวสวยๆงามๆมาเลยพี่น้องเอ้ยมาเที่ยวที่ถ้ำแอ่น อยู่ที่เขงคำม่วน เป็นวิวสวยๆงามๆโอ้เย็นพี่น้องเย็นดีเย็นดี
สวยงามสวยงาม
เข้ามานี่รู้สึกว่า เย็นๆแล้วก็มีลมพร้อมพี่น้อง เป็นทิศคันใดแบบนี้ขึ้นไปพี่น้องเออ อ่าข้างนั้นก็มีพี่น้องอะไรพี่น้องข้างนี้ก็มี เพื่อนจะกินปลาใช่ไหม ถ้ำนางแอ่นพี่น้องเลย โอ้เข้ามานี่รู้สึกว่าเย็นและกันลมพัดแห้งพี่น้องเลย โอ้แห้งอีหลีเย็นหนาว รู้สึกมันเรียกว่าหนาวเนาะ โอ้พี่น้องเลย
แล้ว บ้านใหญ่หนาวแล้ว อ้าวเดือนสี่เดือนห้ามาแล้วเนี่ยหนาวเลย
แม่เคยมาบ่
เคย
หึ
เคย
เคยบ่
เคย
จักเทื่อแม่มา
โอ้นับเถื่อบ่ได้ก็มาอยู่บ้านปีนี้
โอ้
บ้านพ่อเจ้าหรือบ่
โอ้บ่แม่
อ่า
อ๋อ อ่าพี่น้องทำเองเพิ่นสิเปิดไพ่พี่น้องเอ้ย เปิดไพ่ วิวที่สวยงามๆพี่น้องครั้งแรกในชีวิตได้มาเที่ยวที่อ่าถ้ำแอ่นพี่น้องเอ้ย
ขึ้นตัวนั้นลงตัวนั้น เจ้ามาลงตัวนั้นขึ้นตัวนั้นสะพาย ลงตัวหุ้นได้จะขึ้นฮะโอ้
สุดบ่สุดอยู่นี่บ่
บ่แล้ว
โอ้ไปพุ่นเลยได้ผม
โอ้เที่ยวไปพุ่น
ออกพุ่นเลย
ฮะ
ไปพี่ออกพุ่น
อืม ไปที่ออกพุ่นเลยนะมามา
เอาไปพุ่นก็ลงลงพุ่นแหละลงพุ่นขึ้นมาพี่
ใช่ขึ้นมา
ไปไปเบิ่งพี่น้องวิวสวยๆงามๆถ้ำนางแอ่น อยู่เขตคำม่วนพี่น้องครั้งแรกในชีวิต
อุ้ยน้ำยา
มาเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี พังลาวพังไทยมาเที่ยวที่ถ้ำนางแอ่นพี่น้องเอ้ย
มันมีเงินน้อยมาป้อนตู้เนาะ บริจาค
ทำนี้ก็โกง
ไอ้ทองเงินน้อยบ่มี
ขออนุญาตเด้อถ่ายรูปเด้อ
มีเงินน้อย
มีบอกน้อยนางร้องเพลง
มี อืมมีเงินน้อย
อืม
อืม
มาป้อนพันหนึ่งสองพันก็ได้พี่น้องเอ้ย
อืม
ทำบุญไปนำ
เคย เคยเคยไลฟ์โก
ตอน ตอนแม่อยู่ตอนเฒ่าอยู่
ไป ประมาณนี้พี่น้อง
แต่แม่บ่มาเลยบ่มา
เป็นวิวที่สวยงามๆถ้ำนางแอ่นพี่น้องเอ้ย
บ่มีสัญญาณเลย
มาเด้อ เอฟ ซี พังลาวพังไทยมาเที่ยวได้พี่น้องเอ้ย ถ้ำนางแอ่น
เมื่อกี้เราลงแต่ข้างมันสูงกว่าต้นนี่ก็เฮ็ดใหม่
เขงคำม่วนพี่น้องเอ้ย
นี่ก็น้ำยาก น้ำยาก
คือมีหลงอยู่เนาะ
ทาน บนน้ำยาก
ได้น้ำเลยเนาะ
เป็นวิวที่สวยงามๆพี่น้องเอ้ย
นี่เราลงขึ้น
ครั้งแรกในชีวิตกะมีบ่อนที่แห่งเดียวพี่น้องเอ้ยถ้ำนางแอ่นอยู่เขตคำม่วน
อ้าวเราเอาเข้ากองตัวนี้ก็มีเนาะ อืม ตัวที่สองขึ้นขึ้นตัวใดก็ขึ้น ปัญหาที่ลงแล้วลงตัวนี้ขึ้นพุ้น
อ่ะ
ออก
คือบ่ขึ้นนี่เลย
ขึ้นไปมันสุดนั่นแหละ
ขึ้นพี่แล้ว
อืม แต่ที่บ่ได้เฮ็ดได้มีแต่ย่างไปตามนั่นซื่อๆนี่ก็ไกล
และ วิดีโอก็เต็มละบ่ได้ซะ
อืม
ไปพี่น้องเอ้ย เดินทางไปต่อพี่น้องสิไปถ่ายให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเอ้ย
ทำนักเล่น
โอ้กว้างเนาะ
ถ่ายบ่ได้ซ้ำเต็มละ
กว้างดีพี่น้องเอ้ย งามหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย เป็นวิวสวยๆงามๆเป็นหิน ย้อยลงมาพี่น้องเอ้ย งามหลาย เอฟ ซี พังไทยพังลาวมาเที่ยวใดพี่น้องเอ้ย ถ้ำนางแอ่นอยู่ที่แขวงคำม่วน มีบ่อนเดียวเท่านั้นพี่น้อง
มาไปถ่าย ถ่าย อืม เขามาให้เขากินนะ อืม ฝรั่งก็มางาม แรกไม่ได้ดีมันก็จะแล้ว แต่ก็ไม่ได้นะ
ว้าพี่น้องยังตอบอีกพี่น้องเอ้ย กว้างและก็สูงพร้อม กว้างและก็สูงพร้อมพี่น้องเอ้ย สิไปนะนึงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีก ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง <laughs> มาเที่ยวถ้ำนางแอ่นนี่ เย็นพร้อมแล้วก็ม่วนหลายพี่น้อง งามหลายพี่น้อง นี่สิเป็น แนมไปพูนพี่น้องแนมไปพูน พุ่นเป็นทางที่ทางออกพี่น้องมันโค้งเส้นทางโค้งโค้งโค้งมา อันนี้สิคันไดลงไปอีกพี่น้อง มาเที่ยวครั้งแรกพี่น้องครั้งแรกในชีวิตกะแม่นพี่น้อง ถ้ำนางแอ่น อยู่ที่แขวงคำม่วน นี่พี่น้อง มีเหือพร้อม ประมาณนี้พี่น้องกะสิบ่เว้าหลายประมาณนี้ มีแต่ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วก็ นี่ก็สิเป็นเรือพี่น้อง
สมน้ำถ้ำ
ทางลงชมน้ำในถ้ำพี่น้อง สุดไปว่าเนาะ สุดเส้นทางไปเนาะ
สุดสุดตรงนี้ นี่เส้นหนึ่งนี้ขึ้นเทิงพุ่นนะอยู่นี่ขึ้นนะ
คือ ป้า
ไปพุ่นลงพุ่นพุ่น
มีเส้นทางขึ้นพุ่นบ่
เออนั่น
อ๋อสูงแท้ มันโค้งของพุ่นบ่เนาะ
ไม่ละกูจะบ่ไปได้กู
<laughs> โอ้โต ทางออก เส้นทางออกนี่สิเป็นทางลงพี่น้อง ประมาณนี้ ป้าย เป็นขั้นได้ลงพี่น้อง
บ่ขึ้นได้แค่นั้นคุณไปลงทางคุณ ไปลงทางคุณ
โอ้หลายขั้นอีหลีพี่น้อง อ๋อเย็นดีพี่น้อง รู้สึกว่ามาห้องนี้มีลมออกมาพี่น้องอะ นี่สิเป็นทางออก นี่น้องนักเรียน ประมาณนี้พี่น้อง ถ้ำนางแอ่นอยู่ที่เคียงคำม่วน ผู้ใดมาชมมาเที่ยวได้พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยมาเที่ยวได้พี่น้อง ม่วนหลายม่วนหลายพี่น้อง เก็บภาพสวยๆงามๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้อง ทางเข้าปาก ถ้ำ นางแอ่นพี่น้อง เป็นจังไดแม่รู้สึกม่วนส่ำใดเข้าไปลิ้นอยู่ในถ้ำ
โอ้ม่วนเย็นสบายเลย
ม่วนดีเนาะ
เออม่วนเย็นสบาย
เพิ่นไต่ดอกไผ่อีกเนาะม่วนหลายม่วนหลาย
โง่ งามหูงามตา อืม
จักเทื่อละแม่มา
โอ้สี่ห้าเทื่อเลย
โอ้สี่ห้าเทื่อลูกมาครั้งแรกเลย
อืม อืมสี่ห้าเทื่อแล้ว
มาครั้งแรก โอ้ หลายเทื่อเนาะ
ตอนนั้นมาแล้วบ่ได้มีโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอแล้วโอ้เพียงฟ้าเดี๋ยวย่างเข้าไปมีแต่ตั้งโต๊ะ
อ๋อตอนแต่กี้แม่มา
อ่า
เพิ่นไต่ไผ่บ่จังใด
ยังไปใต้งมไป
โอ้งมไปบ่
เออใต้โทรศัพท์ตั้งโต๊ะไปเยิงไป
โอ้
เดี๋ยวนี้มันไม่ใต้แล้ว
พัฒนาเนาะ
อืมเป็นพัฒนาแล้วอืม
งามหลายพี่น้องเข้าไปเบิ่งกะ
ยังเป๊ะเด้คนยังหลงเด้
โอ้
อืม ถือว่าเจริญนะ